ตามที่มีข่าวของนาอึนเมื่อเดือนมีนาคม 2564 ว่าเธอบูลลี่ใช้ความรุนแรง สมัยเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา ส่งผลทำให้เธอต้องถอนตัวออกจากซีรีส์เรื่องดัง Taxi Driver และถูกถอนออกจากงานโฆษณาต่างๆ และรายการวาไรตี้ ล่าสุด DSP Media ต้นสังกัดของนาอึนก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าข่าวลือเรื่องบูลลี่ของนาอึนไม่เป็นความจริง โดยช่วงเวลาก่อนหน้านี้ก็ได้รวบรวมหลักฐาน และฟ้องคนที่โพสต์ในข้อหาหมิ่นประมาท ตอนนี้คนที่เขียนข้อความนั้นก็ยอมรับว่าโกหก และก็เขียนจดหมายขอโทษต่อนาอึน บอกว่าที่เขียนไปทั้งหมดเป็นเท็จ แล้วก็ไม่มีเหยื่อตัวจริง รวมทั้งตัวเขาเอง และนาอึนก็ไม่ใช่ผู้กระทำผิดในโรงเรียน นาอึนเป็นคนที่เข้ากับเพื่อนๆได้ดี สดใสร่าเริงกระตือรือร้นเมื่อเทียบกับเขาซึ่งเป็นคนเงียบๆ และเขาก็รู้สึกว่าทำผิดไปแล้ว ในส่วนของนาอึนก็ได้ยอมรับคำขอโทษและถอนฟ้องไป แม้เรื่องราวจะจบลงด้วยดี แต่ที่ผ่านมานาอึนก็ต้องสูญเสียโอกาสไปหลายอย่างเลยทีเดียว โดยเฉพาะการถูกถอดออกจากซีรีส์เรื่อง Taxi Driver ซึ่งเรื่องนี้เรตติ้งดีมาก และเธอก็จะได้เล่นคู่กับ อีเจฮุน ซึ่งเป็นพระเอกที่เธอชื่นชอบมาก เป็นกำลังใจให้กับนาอึนนะคะ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้พบเจอแต่คนดีๆ เรื่องราวดีๆ และมีผลงานให้เราได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ